สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โรจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับในเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีนะคะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยเราได้ถอดความไปหมดแล้ว วันนี้เราจะมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ ที่เราเรียนมา โดยวันนี้นะคะ เราจะมาดูในส่วนของที่เป็นของพระนางมัทรีนะคะว่า ในเรื่องของความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหานะคะ แล้วก็ในส่วนของความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร นะคะ แล้วก็ในส่วนของธรรมชาติกับความทุกโศกของพระนางมัทรีนะคะสามประเด็นนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้นะคะ มาดูประเด็นแรกนะคะ ประเด็นที่ว่าความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหา นะคะ นักเรียนลองดูนะคะ ในบทที่ครูยกตัวอย่างมา แล้วลองวิเคราะห์ตามว่าตรงไหนที่แสดงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหา ลองคิดตามค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ จะมีที่ครูให้
แถบสีเหลือง
เอาไว้นะคะว่าเจ้ามิได้ห่างพระมารดาสักหายใจ นะต่อมาก็คำว่ากำพร้านะคะแล้วต่อมาก็เสมือนหนึ่งลูกหงเหมราชปักสินปราศจากมุจลินไปตกคลุกในโคลนหนอง สิ้นสีทองอันผ่องแผ้วนะคะค่ะในบทนี้จะเห็นได้ว่าความรักของแม่นะคะที่ห่วงใยลูกที่ยังเล็กอยู่นะคะพระนางมัทรีเนี่ยทรงเลี้ยงดูพระโอรสและพระธิดาทั้งสองอย่างใกล้ชิด ไม่เคยห่างสักหายใจเดียวนะคะก็คือว่าใกล้ชิดมากหายใจครั้งเดียวยังไม่เคยเลยนะคะ ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าพระนางก็เลยรู้สึกผิดว่าไม่ได้อยู่ดูแลต้องทิ้งพระโอรสนะคะและพระธิดาไปอยู่ในป่านะและกลายเป็นเด็กกำพร้านะทุกครั้งที่ได้กลับมาพบสองกุมารก็จะรู้สึกว่าทรงหายเหนื่อยนะคะจึงเปรียบสองกุมารนั้นเป็นโอสถอันวิเศษที่ทำให้พระนางนั้นหายเหนื่อยได้หลังจากกลับจากป่านะคะมาดูบทต่อไปค่ะนักเรียนลองดูตามนะคะบทนี้ตรงไหนคะที่แสดงความรักความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระกัณหาและพระชาลีค่ะ เห็นได้ชัดเจนนะคะตรงประโยคที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
ในบทนี้เห็นไหมคะแสดงให้เห็นถึงความรักและความห่วงใยของพระนางมัทรีที่มีต่อพระกัณหาชาลีนะคะก็คือว่าพระนางนั้นจำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับสองกุมารนั้นได้นะคะไม่ว่าจะรอยพระบาทหรือของเล่นต่างๆที่ทิ้งเอาไว้ในแถวพระอาสมนะคะ ดูบทต่อไปค่ะนักเรียนลองดูตามและคิดตามค่ะว่าบทนี้นะแสดงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหาตรงไหนคะ นะก็ตรงที่ครูขึ้นแถบให้เหมือนเดิมนะคะซึ่งตรงนี้จะแสดงเห็นว่าพระนางมัทรีนั้นรักและห่วงใยทั้งสองกุมารมากนะคะเมื่อดูแลไม่ได้ดีตามที่ตั้งใจไว้ก็รู้สึกว่าโกรธตัวเองเห็นไหมคะด้วยความรักมากก็ทำให้โกรธตัวเองมากนะคะ นักเรียนดูต่อค่ะว่าตรงไหนคะที่แสดงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหา นะคะที่ครูขึ้นแถบให้นะคะเจ้าเคยมาอาศัยนั่งนอนประทับร้อนสำราญร่มรื่นร่มรื่นสำรวนเล่นเย็นสบาย เห็นไหมคะ เจ้าเคยมาห้อยโหนโยนชิงช้าชวนกันแกว่งไกว เล่นไล่ปิดตาหาเร้นแทบหลังบริเวณพระอาวาสเจ้าเคยมาประพาสตรงสงสนานในสระสีโบกขรณีเห็นไหมคะตรงนี้เป็นการละเล่นนะคะอิริยาบถของลูกๆนะคะทั้งสองกุมารนะคะซึ่งพระนางมัทรีนั้นจำอิริยาบถของสองกุมารได้นะคะไม่ว่าจะเล่นอยู่ใต้ต้นหว้าเห็นใต้ต้นไทรที่มีรากย้อยลงมาก็นึกถึงสองกุมารนั้นที่เคยมาห้อยโหนไกวชิงช้าเล่นกันอยู่นะเล่นปิดตาหลังพระอาสมนะคะ เห็นสระบัวนะคะก็ทรงนึกถึงพระโอรสและพระธิดาที่เคยมาลงน้ำเล่นในสระนี้นะคะ ค่ะมาดูบทต่อไปนะคะนักเรียนลองวิเคราะห์ดูค่ะว่าตรงส่วนไหนที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหา ค่ะตรงที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
เห็นไหมคะแสดงให้เห็นความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหานะคะแสดงให้เห็นถึงว่าพระนางมัทรีนั้นห่วงสองกุมารมากค่ะทรงได้ยินเสียงนกดุเหว่าร้องก็เข้าพระทัยว่าเป็นเสียงเรียกของสองกุมารแสดงว่าพระนางนั้นมีใจจดจ่ออยู่ที่พระกุมารทั้งสองเท่านั้นนะคะแม้แต่เสียงเกรียบกรอบนะคะที่เกิดจากการดำเนินของพระองค์เองก็ยังทรงคิดว่าเป็นเสียงของพระโอรสและพระธิดา ต่อมาดูบทต่อไปค่ะ ตรงไหนคะที่แสดงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหา ลองคิดตามนะคะ ค่ะจะเห็นนะคะตรงประโยคที่ว่าก็สุดสิ้นสุดปัญญาสุดหาสุดค้นเห็นสุดคิดเห็นไหมคะพระนางมัทรีนั้นทรงเป็นห่วงทั้งสองกุมารมากค่ะทรงเที่ยวค้นหาทั่วป่านะคะแต่ก็ทรงไม่พบนะคะจะเห็นได้ว่าจากบทคร่ำครวญนะคะพระองค์นั้นหมดความหวังนะแสดงให้ถึงความที่ว่าเสด็จไปค้นหาสองกุมารทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะพระองค์นั้นน่ะสุดทุกอย่างแล้วแสดงความโศกสลดได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ ต่อมานะคะมาดูบทต่อไปนักเรียนวิเคราะห์ต่อค่ะมาดูข้อความนี้ค่ะนักเรียนลองวิเคราะห์ต่อค่ะว่า ตรงไหนที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีพระกัณหาคะ ค่ะที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
เห็นไหมคะตรงนี้นะคะที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยของพระนางมัทรีที่มีต่อพระชาลีและพระกัณหานะคะแสดงให้เห็นถึงว่าความรักและความห่วงกุมารทั้งสองเนี่ยเป็นที่สุดเลยนะคะแม้จะค้นไม่พบหาไม่พบนะคะพระนางมัทรีก็ทรงไม่ย่อท้อเที่ยวตามหาตั้งแต่ยามค่ำจนถึงรุ่งเช้าเลยทีเดียวค่ะมาดูบทต่อไปค่ะนักเรียนดูต่อนะคะหาค่ะตรงไหนที่แสดงถึงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีและพระกัณหาค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่าตรงที่ว่าทุกตำแหน่งแห่งละ3หนเห็นไหมคะว่าพระนางมัทรีนั้นเที่ยวตามหาพระโอรสและพระธิดานะคะในป่านะคะไม่ได้แค่รอบเดียวนะคะ3รอบเลยค่ะจนกระทั่งเนี่ยหมดกำลังหมดสติเลยนะคะถือว่าแสดงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระนางมัทรีนะคะพอฟื้นคืนสติขึ้นมาได้อีกสิ่งแรกที่ทูลถามพระเวสสันดรก็คือพระลูกรักของเราทั้งสองราไปอยู่ไหนนะฝ่าพระบาทเห็นไหมคะตื่นขึ้นมาก็คิดถึงลูกแสดงให้เห็นถึงว่าพระนางนั้นมีจิตใจที่มุ่งจดจ่ออยู่ที่พระกุมารทั้งสองอย่างแม่นมั่นบทต่อมาค่ะ บทนี้นะคะตรงไหนคะที่แสดงความรักและความห่วงใยที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระชาลีพระกัณหาคะ ก็จะเห็นได้ว่าตรงที่ว่าเจ้าเอาแต่ห่วงสงสารนี่หรือมาสวมคล้องให้แม่นี้ติดต้องข้องอยู่ด้วยอาลัย นะหรือว่าตรงที่ว่าควรแล้วหรือมาสลัดแม่นี้ไว้ เห็นไหมคะตรงนี้นะคะเป็นการที่พระนางมัทรีนั้นตัดพ้อพระกุมารทั้งสองอย่างน่าเวทนานะคะเนื่องจากว่าความรักที่มีต่อลูกมากก็เลยทรงเศร้าโศกเสียใจมากแล้วก็เลยตัดพ้อออกมาอย่างน่าเวทนานั่นเอง ต่อมาในประเด็นต่อมานะคะก็คือประเด็นที่ว่าความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดรค่ะ มาดูบทนี้นะคะ ตรงไหนคะที่แสดงถึงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร คิดตามนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะตรงบทนี้นะคะตรงที่ว่ามัทรีสัตยาสวามิภักดิ์รักผัวเพียงบิดาก็ว่าได้เห็นไหมคะแน่นอนเลยค่ะบทนี้นะคะเห็นได้ชัดเจนว่าพระนางมัทรีนั้นทรงมีความจงรักภักดีต่อพระเวสสันดรเป็นอย่างยิ่งนะคะขณะที่พระนางกำลังทุกโศกอยู่ เพราะตามพระโอรสพระธิดาไม่พบนะ พระเวสสันดรก็ทรงหวังจะให้พระนางดับทุกข์นะคะจึงแกล้งบริภาษพระนางนะคะว่าไปคบชายอื่นนะจึงกลับมาอาสมช้านะคะกว่าทุกวัน ทำให้พระนางนั้นเจ็บปวดพระทัยมากนะคะทรงพยายามอธิบายให้พระเวสสันดรเข้าพระทัยว่านางเนี่ยเสด็จกลับมาค่ำนะมาช้ากว่าที่เคยเป็นโดยทรงยืนยันว่ามีความจงรักภักดีต่อ พระองค์นั่นเองเห็นไหมคะตรงที่ว่ามัทรีสัตยาสวามิภักดิ์รักผัวเพียงบิดาก็ว่าได้นะคะตรงนี้ค่ะบทต่อมาค่ะ นักเรียนดูต่อนะคะตรงไหนคะที่แสดงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร นะคะบทนี้ที่ครูขึ้นเป็น
แถบสีเหลือง
เห็นไหมคะเหมือนกันเลยนะคะตรงนี้ชัดเจนเลยค่ะว่าพระนางมัทรีนั้นนะคะพยายามที่จะออกไปหาอาหารนะคะ ถึงแม้จะลำบากยังไงก็ต้องการที่จะเอามาให้พระเวสสันดร หรือว่าตรงบทนี้นะคะที่บอกว่ามัทรีนี้เป็นเพื่อนย่าอยู่จริงๆนะคะ อีกบทหนึ่งนะคะตรงนี้ ตรงที่ว่าพระคุณเอ่ยเกล้ากระหม่อมฉันทำผิดแต่เพียงนี้เพราะว่าล่วงราตรีจึงมีโทษ ขอพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดซึ่งโทสานุโทษกระหม่อมฉันมัทรีแต่ครั้งเดียวนี้เถิดเห็นไหมคะในบทที่กล่าวมาตะกี้นี้นะคะจะได้ว่าพระนางมัทรีนั้นทรงตัดพ้อต่อว่าพระเวสสันดรนะคะต่างๆนานาแต่สุดท้ายนะคะก็ไม่ทรงถือโกรธนะคะยังทูลขอโทษพระเวสสันดรที่กลับมาถึงช้าด้วย ค่ะแสดงว่าพระนางนั้นมีความจงรักภักดีต่อพระเวสสันดรจริงๆนะคะ ค่ะบทต่อมานะคะนักเรียนวิเคราะห์ต่อตรงนี้ค่ะตรงไหนที่แสดงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร นะคะในบทนี้ก็จะเห็นได้ว่าที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
ให้เห็นไหมคะตรงนี้ก็เป็นการอุปมานะคะ ซึ่งพระนางมัทรีนั้นทุกข์ใจมากนะคะที่พระเวสสันดรไม่ทรงสนพระทัยพระนางเลยแล้วยังมีทีท่าที่ไม่พอใจนะคะพระนางเลยจึงเอามาเปรียบเทียบว่าโดนเหล็กนะคะที่รนไฟแดงๆแล้วมาแทงที่ใจนะและยังถูกหมอเนี่ยเอายาพิษมาให้กินอีกนะแสดงว่าเห็นว่าพระนางมัทรีน่ะทรงรักพระเวสสันดรมากจึงทุกข์มากขนาดที่เหมือนโดนเหล็กแหลมแทงใจนะคะ บทต่อมาค่ะ นักเรียนดูต่อนะคะลองวิเคราะห์ต่อว่าบทนี้ตรงไหนที่แสดงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร ค่ะชัดเจนเลยค่ะว่าหวังว่าจะเป็นเกือกทองฉลองบาทยุคนทั้งคู่แห่งพระคุณผัวกว่าจะสิ้นบุญตัวตายตามไปเมืองผีเห็นไหมคะอันนี้ก็ชัดเจนว่าจะเป็นคนรับใช้นะคะดูแลพระองค์ตลอดไปจนสิ้นพระชนนะคะแล้วพระนางมัทรีนั้นคร่ำครวญว่าไม่เคยปันใจให้ชายใดเลยนะคะตั้งใจที่จะซื่อสัตย์ต่อพระเวสสันดรผู้เดียวตราบวันสิ้นพระชน ในบทต่อมาวิเคราะห์ต่อค่ะว่าตรงไหนคะที่แสดงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร นะคะตรงที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
นะคะตรงนี้นะตรงนี้นะคะจะเห็นได้ว่าพระเวสสันดรนะคะทรงหมางเมินแล้วก็พระกุมารทั้งสองก็ยังหายไปอีกพระนางมัทรีจึงคิดว่ามันหมดทุกอย่างแล้วจึงไม่อยากจะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ค่ะต่อมานะคะบทนี้นักเรียนดูต่อว่าตรงไหนที่แสดงถึงความภักดีที่พระนางมัทรีนั้นมีต่อพระเวสสันดร ก็คือตรงที่ครูขึ้น
แถบสีเหลือง
นะคะพระนางมัทรีนะคะก็ทรงทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะที่พระเวสสันดรนั้นได้ทรงบริจาคพระกุมารทั้งสองให้เป็นทานแก่ชูชกนะคะ แล้วก็พระเวสสันดรก็ตรัสขอให้พระนางนั้นอนุโมทนาในการบำเพ็ญทานบารมีนะพระนางมัทรีก็ทรงกระทำตามด้วยความภักดีนะนับว่าน้ำพระทัยของพระนางมัทรีนั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนการบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรในครั้งนี้ค่ะ ค่ะมาดูประเด็นต่อไปนะคะประเด็นที่ว่าธรรมชาติกับความทุกโศกของพระนางมัทรี จริงๆแล้วนะคะลักษณะธรรมชาตินะคะมีอารมณ์ร่วมทุกข์กับตัวละครมักจะปรากฏในวรรณคดีไทยนะคะเป็นกลวิธีในการแต่งที่ทำให้ตัวละครนั้นเกิดความประหวั่นพรั่นใจ เป็นวิธีการเน้นย้ำความทุกข์และความเศร้าโศกของตัวละครได้ดีวิธีหนึ่งค่ะ สำหรับในเรื่องนี้นะคะให้นักเรียนดูก่อนนะบทนี้นะคะนักเรียนเราวิเคราะห์ดูค่ะว่า ตรงไหนคะที่แสดงถึงธรรมชาติกับความทุกข์โศกของพระนางมัทรี ค่ะตรงที่เป็น
แถบสีเหลือง
ครูขึ้นให้เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะที่แสดงถึงว่าธรรมชาติกับความทุกข์โศกของพระนางมัทรีนะคะเห็นไหมคะในบทนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงธรรมชาติกับความทุกข์โศกของพระนางมัทรีนะคะว่าในยามที่เกิดเรื่องร้ายแก่พระนางมัทรีนั้นธรรมชาติก็มีส่วนสำคัญในการแจ้งเหตุร้ายนั้นนะคะด้วยสภาพธรรมชาติที่แตกต่างจากในยามปกตินะทำให้พระนางมัทรีนั้นสังหรณ์ใจได้อยู่บ้างจึงเกิดความวิตกกังวลประหวั่นพรั่นพรึงจากลางบอกเหตุของธรรมชาตินั้นๆค่ะ บทต่อมาค่ะนักเรียนดูนะคะว่าตรงส่วนไหนคะที่แสดงถึงธรรมชาติกับความทุกข์โศกของพระนางมัทรี ค่ะตรงที่ครูขึ้นให้นะคะเห็นไหมคะเหตุไฉนเหงาเงียบเมื่อยามนี้ทั้งอาสมก็หมองสีเสมือนหนึ่งว่าจะเศร้าโศก นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะว่าเมื่อกลับมาจากอาสมเห็นไหมคะพระนางมัทรียังทรงเห็นว่าธรรมชาตินะคะตรงที่พระอาสมที่เคยสดใสมีชีวิตชีวากลับเงียบเหงา ชวนให้สลดสังเวชใจ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าพระนางมัทรีก็เริ่มแน่ใจค่ะว่าพระกุมารทั้งสองนั้นน่าจะจากไปแล้ว ต่อมานะคะบทนี้ค่ะ ตรงนี้นักเรียนเห็นถึงธรรมชาติกับความทุกข์โศกของพระนางมัทรีไหมคะลองวิเคราะห์ดูค่ะ ค่ะก็ทั้งหมดเลยนะคะบทนี้นะคะที่พระนางมัทรีนั้นได้ตรัสไว้นะคะว่า ธรรมชาตินั้นทั้งลมปลานกเนี่ยเปลี่ยนแปลงแปรเปลี่ยนไปหมดเลยจากที่เคยเป็นอยู่นะคะอันนี้ทรงตัดพ้อธรรมชาติเหมือนเป็นลางว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นแก่พระกุมารทั้งสอง ก็เลยพูดตัดพ้อธรรมชาติว่าเป็นการแสดงอัดอั้นตันใจด้วยว่าไม่รู้ว่าจะหันไประบายความทุกข์ที่ไหนกับใครได้ก็เลยหันมาหาธรรมชาติ นะคะสำหรับ3ประเด็นนี้นักเรียนลองกลับไปอ่านและวิเคราะห์ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตรงไหนที่มันมีประเด็นที่ตรงกับ3ประเด็นนี้แล้วลองขยายความดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน